สวัสดีค่ะ KruAura ค่ะวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องการตัดต่อ แล้วก็ลบวิดีโอทิ้งไปแล้วทำยังไงอะเราอยากจะใส่ซับไตเติลเราอยากจะใส่คำพูดของเราให้มันวิ่งอยู่ข้างล่างถูกไหมคะ วันนี้ครูจะพาไปดูเคล็ดลับง่ายมากๆเลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลานั่งพิมพ์เลยค่ะทำยังไง ไปดูกันเลย เข้ามาที่แอป KineMaster ค่ะ เสร็จแล้วก็กดคลิกไปที่โปรแกรมที่เราจะใช้เลยนะคะ <coughs> เราเลือกเอาแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะวันนี้ว่าเราจะเอาวิดีโอตรงไหนเข้ามา เดี๋ยวเลือกเอาวิดีโออันสั้นๆ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอเลือกวิดีโออันสั้นๆ เอ่อเอาวิดีโอ เอาวิดีโออันนี้ละกันเนาะ อ่ะ สมมติเอาวิดีโออันนี้นะคะ สิบหก วินาที โอเค เลือกวิดีโอมาแล้วคลิกถูกเลยค่ะ อันนี้จะมาพูดถึงวิธีการใส่ใส่ซับไตเติลนะคะ ใส่ซับลองฟังดูก่อนค่ะว่าพูดว่าอะไรบ้างนะคะ
เขาก็ทำที่สำหรับ แฮนดิแคปนะคะให้สำ
อ่ะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเขาก็ทำที่สำหรับแฮนดิแคปนะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ text ตรงนี้นะคะ เวลาที่เราจะประหยัดระยะระยะเวลาสัญลักษณ์ตัวไมค์เลยค่ะ รูปไมค์นะคะ ที่อยู่ทางขวามือนะคะ ไปปุ่มนี้เลย แล้วก็ไปพูดเลยค่ะว่าจะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ เขาก็ทำที่สำหรับแฮนดิแคปอ่ะ เดี๋ยวฟังนะคะ ดูนะคะว่ามันจะขึ้นมาให้ไหม เขาก็ทำที่สำหรับแฮนดิแคป นั่นไงเห็นไหมคะ ประหยัดเวลาเยอะไหมคะ คำมันก็ขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็เห็นไหม <laughs> คือทุกคำที่เราพูดขึ้นมาหมดเลย โอเค ถ้าเราเสร็จแล้วก็โอเคนะคะ คลิกโอเค เสร็จแล้วถ้าอยากจะประหยัดเวลาอีกในการที่จะทำซับไตเติลลากตัวอักษรตรงนี้มาให้จนสุดคลิปวิดีโอเลยค่ะ ลากมาให้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคไป อ่ะ เดี๋ยวเราก็ดูนะคะว่ามันถึงไหน เราจะต้องตัดยังไงนะคะ เวลาที่เราจะทำทำประโยคต่อไปนะคะ
เขาก็ทำที่สำหรับ แฮนดิแคปนะคะให้
นี่ อ่ะ ตรงนี้เราก็คลิกไปที่ตัวอักษร คลิกไปที่ตัวอักษรที่ไอ้คลิกไปที่ layer ของตัวของของซับไตเติลนะคะ คลิกให้เป็นสีเหลือง เสร็จแล้วก็ตัดไปที่รูปกรรไกรเลยค่ะ รูปกรรไกรแล้วก็แบ่งค่ะ ไปที่คำว่า split at playhead เลยค่ะ split นะคะ เพื่อนๆรู้แล้วนะ split เลยแยกเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็แยกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็คลิกถูกค่ะ คลิกถูกนะคะ แล้วเขาพูดว่าอะไรต่อ
ให้สามารถเข็นลงไปได้เลยนะ ตามทางนี้เข็นลงไปลง
อ่าเขาบอกว่าเสร็จแล้วเราทำยังไงต่อ เราก็คลิกที่ตรงนั้น และเราก็ตัดแบ่งก่อนค่ะ ตัดแบ่งตรงนี้ อ่ะ เราก็จะได้เป็นแบบเหมือนแบบประมาณสามประโยคแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูก่อน เรามาตกแต่งก่อนค่ะ เรามาตกแต่ง อันนี้เราลบไปก่อนนะคะ ลบไปก่อนนะคะ คำที่เราพูดไปครั้งแรก เขาก็ทำที่สำหรับ แฮนดิแคป ใช่ไหมคะ โอเค อ่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็ทำที่สำหรับ แฮนดิแคป ตรงนี้ ถ้าสมมติคุณอยากจะใส่ข้างล่างตรงนี้ก็ใส่มานะคะ อืม นะคะ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็โอเค คลิกโอเคไปเลยค่ะ
ก็ทำที่สำหรับแฮนดิแคปนะคะ ให้สามารถเข็นลงไปได้เลยนะ ตามทางนี้
โอเค อ้าว ลบกันเลยค่ะ ลบไปเลยค่ะ ลบไปเลยนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่า แล้วเราก็บอกว่าให้สามารถเข็นลงไปได้ตามทางนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูก็จะพูดนะคะ ให้สามารถเข็นลงไปได้ตามทางนี้ คลิกโอเคเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อย เห็นไหมคะ
เขาก็ทำที่สำหรับแฮนดิแคปนะคะ ให้สามารถเข็นลงไปได้เลยนะ ตามทางนี้เข็นลงไปลงไป
ใช่ไหมคะ อ่า ได้แล้ว อ่า อ่า เสร็จแล้วเราก็จะยังไงต่อ เข็นลงไป ลงไป เราก็มาลบทำไม เราก็พูดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครูยังไม่ได้ทำ ให้เข็นลงไป ลงไป ลงไปตามทางนี้ ให้เข็นนะ จะไม่ใช่ให้เขียน เข็น ลงไป ลงไป ลงไปตามทางนี้นะคะ เลื่อนลงมาได้ อ่า เราลองมาดูกันค่ะ
เขาก็ทำที่สำหรับแฮนดิแคปนะคะ ให้สามารถเข็นลงไปได้เลยนะ ตามทางนี้เข็นลงไปลงไป แล้วก็ไปเล่นน้ำได้นะคะ
อ๋อ แล้วก็ไปเล่นน้ำได้ อ่ะ หยุดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดเหมือนเดิมค่ะ สปลิต นะคะ ตรงนี้เราก็ไปแก้คำ อ่าแล้วก็พูดค่ะ ให้ลงไปเล่นแล้วก็ลงไปเล่นน้ำได้ อ่า แล้วก็ลงไปเล่นน้ำได้ โอเค อ่า เห็นไหมคะ มาแล้ว อ่า ลองฟังอีกทีนึงค่ะ
เขาก็ทำที่สำหรับ แฮนดิแคปนะคะ ให้สามารถเข็นลงไปได้เลยนะตาม
เข็น ไม่ใช่เขียนนะคะ เข็น <laughs> เข็น อืม นะคะ
ตามทางนี้เข็นลงไปลงไป แล้วก็ไปเล่นน้ำได้นะคะ ถ้าใครอยากจะไปเล่นนะ
น้ำได้ ต่อ ถ้าใครอยากจะไปเล่นนะ เห็นไหมคะ โอเค แล้วถ้าถามว่ามันยาวไป ถ้ามันยาวไปทำยังไงได้คะ คลิกไปที่เดิมค่ะ คลิกไปที่ตัว layer ที่เราทำอยู่นะคะ ตัวอักษรให้มันขึ้นมา เราคลิกไปที่ปุ่มเหมือนแป้นพิมพ์นะคะ ปุ่มแป้นพิมพ์ แล้วก็ ไปทำเป็นสองบรรทัดได้ค่ะ นี่นะคะ คลิกโอเค ถ้าทำเสร็จแล้ว แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกทุกครั้งค่ะ ตึ๊ด นะคะ
เขาก็ทำที่สำหรับ แฮนดิแคปนะคะ ให้สามารถเข็นลงไปได้เลยนะ ตามทางนี้เข็นลงไปลงไป แล้วก็ไปเล่นน้ำได้นะคะ ถ้าใครอยากจะไปเล่นนะ
ค่ะ เห็นไหมคะ วิธีการใส่ซับไตเติลง่ายนิดเดียวค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วย ได้ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษา Norwegian เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ อยากจะให้ Google เนี่ยช่วยพิมพ์ให้นะคะ โอเคค่ะ นี่คือการใส่ซับไตเติลแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลามากๆด้วย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ดูค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูออร่าด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจทำวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย